ไหน ใครจะปลดน้าหรอ ฮัลโหล วันนี้อยู่กับผมนะโอเล่ หลายคนก็ทั้งเซฟ ทั้งเอา น้าบอกเลยครับว่าน้าไม่ออกนะ <laughs> ปอเชตติโน่ไม่ถูกใจสิ่งนี้ <laughs> เฮ้ย ถ้าเกิดคุณรู้สึกสะใจ <laughs> เกมในบ้านเนี่ย เราอาจที่จะไม่ค่อยได้เรื่อง <laughs> แต่เกมนอกบ้านเราเข้มมากก็ฝากกดไลค์คลิปวิดีโอคลิปนี้มากระทืบไลค์มาเยอะๆนะครับผม ณ เวลานี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 13 ของตารางนะครับ ชนะ3 เกมนะ เสมอ 1 แพ้ 3 นะครับ ยิงได้ 12 เสีย 14 จริงๆแล้วเนี่ยเสีย 14 เพราะว่าไปโดนสเปอร์เนี่ยระเบิดถังขี้มาที่บ้านนะครับ โดนยิงไป 6 เม็ดวันนั้นก็-2 อยู่นะฮะ ประตูได้เสียนะครับ มีทั้งหมด 10 แต้มครับ ตามจ่าฝูงอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ที่แข่งมากกว่า 1 เกมนะ อยู่ 6 คะแนนครับผมนะ สิ่งหนึ่งที่คุณเห็นเลยคือโอเล่กุน่าโซชาวันนี้ไม่นั่งครับ เอาปกติจะนั่งดูแท็บเล็ตนะฮะ จะนั่งวิเคราะห์เกม แล้วก็ข้างสนามอาจจะให้เป็นฟรีแลนซ์นะครับ หรือไมเคิลคาริกเนี่ยกระตุ้นลูกทีมเอา วันนี้ถามว่าทำไมล่ะครับนะ ถึงไม่นั่งครับน้าบอกโหน้าไม่ไหวจริงแม่งก้นร้อนว่ะน้องๆ ต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเอเวอร์ตัน สิ่งสำคัญที่ทำให้เกมรุกมันขาดความอันตรายไปคือการขาดริชาริสันครับฮาเมสโรดริเกสโดนตัดขาดออกจากเกม เงียบกริบเลยครับ มีหลายจังหวะที่หุบเข้ากลางวันเนี้ยผมว่าชัดเจนนะ ไอเรื่องของทรงบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ผมว่ามันชัดเจนมานานแล้วเหมือนกันนะ ว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ย มีปัญหากับทีมที่เล่นเกมรับ ค่อนข้างลึกครับ ยืนกันต่ำอ่ะ ยืนกันเป็นกำแพง2ชั้นนะคุณสังเกตดิเล่นในบ้านตัวเองเจอทีมมาตั้งรับ เจาะไม่ได้ครับ ไอ้วันนั้นนะผมเซ็งมากเลยอันนี้ผมขอบ่นนิดนึงนะเกมที่พบกับอิสตันบูลบาซักเซเฮียคนไปบ่นผมว่า ArmMear ทำไมต้องยกเรื่องปีกขวามาพูด แล้วทำไมผมจะยกมาพูดไม่ได้ครับไอ้เรื่องปีกขวาวันนี้ผมก็จะพูดเหมือนเดิมครับเรื่องปีกขวาเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าแมนยูไนเต็ดแพ้อิสตันบูลบาซักเซเฮียเพราะไม่มีปีกขวาแต่ผมอธิบายว่าทำไมมันถึงเจาะไม่ได้ก็เราไปอฝั่งซ้ายอ่ะฝั่งขวาเขาทิ้งพื้นที่โล่งเลยครับ เขารับแน่นๆแล้วรอสวนถามว่าอันนี้โทษโค้ชได้ไหมก็โทษได้ส่วนหนึ่งครับอ้าวก็ในเมื่อทีมเราเบ้ซ้ายอ่ะ ทีมเราจำเป็นที่ต้องขึ้นฝั่งซ้ายเพราะว่าปีกขวามีก็เหมือนไม่มีอยู่แล้ววาบิซาก้าแม่งก็เล่นเกมรุกค่อนข้างห่วยเหมือนกัน ก็ต้องทำอะไรสักอย่างสิกับการทำให้เกมรุกฝั่งซ้ายคือเจาะเข้าไปให้ได้อะไรเงี้ยผมก็เห็นด้วยนะ แต่ถ้าเกิดคุณมองภาพรวมจริงอ่ะปัญหามันก็อยู่ที่การที่เราไม่มีปีกขวาเราจำเป็นต้องขยายสนามครับ ขยายสนามให้มันกว้างเพื่อที่จะมีความหลากหลายในการเข้าทำเวลาเจอทีมที่รับลึกเราจะได้เจาะได้เราจะได้ขึ้นเกมได้2ฝั่งสมมติผมเป็นทีมที่จะเจอกับโอเล่กุน่าโซชานะในเกมมาต่อไป ผมจะเล่นอุด ผมจะเล่นอุดเลย แล้วผมจะใช้แผนที่มันมีปีกริมเส้นน่ะโจมตีฟูลแบ็กเพราะฟูลแบ็กแมนยูสังเกตได้เลยครับ มีปัญหาเรื่องของการสื่อสาร มีปัญหาเรื่องของการยืนตำแหน่ง ชัดเจนครับ ตลกตรงที่อะไรป่ะ ผมเคยจะพูดหลายรอบแล้ว กองหลังเรา 4 คนอ่ะตัดลินเดเลิฟไปนะครับ ลุคชอวาบิซาก้า แม็กควายพวกมึงพูดภาษาอังกฤษ 3 ใน 4 เนี่ยพูดภาษาอังกฤษเป็นคนอังกฤษด้วย มึงจะสื่อสารกันไม่รู้เรื่องได้ไงวะ อันนี้ถามว่าบ่นโค้ชได้ไหมบ่นได้ครับ มึงต้องด่าแล้วเฮ้ยในสนามซ้อมมึงสื่อสารกันสิ มึงคุยกันดี ไม่ใช่แบบต่างคนต่างเล่น กองหลังแมนยู เหมือนเขาบุกซ้ายก็เบะเอียงไปทางซ้ายตามเขาอะแบบวิ่งตามเขาอะประมาณนี้แหละ ผมว่าต้องแก้เรื่องของการยืนตำแหน่ง ชัดเจนเลยครับวานบิซาก้านี่โอ้โหครึ่งแรกนี่สุดยอดกล้วยทอดเลย เขาจ่อฝั่งขวาด้วยนะจ่อทางฝั่งวานบิซาก้านะครับ จังหวะไหนที่เฟสไม่ได้ลงมา cover พื้นที่ของวานบิซาก้าโอ้โหเสียวตลอด แต่วันนี้ดีอย่างตรงที่แดนกลางเราดีนะครับ คือแม็กโทมิเนกับเฟสเนี่ยเล่นคู่กันได้ในแผน 4-2-3-1 นะสองคนเนี้ยเล่นคู่กันได้ทีนี้เป็นปัญหาปอกบาแล้วแมนยูไนเต็ดเนี่ยมาโดนขึ้นนำนะครับนาทีที่ 19 นะฮะเอเวอร์ตันเนี่ยได้ประตูขึ้นนำไปก่อนนะครับพิกฟอร์ดครับเปิดบอลขึ้นหน้ามา จังหวะนี้ถามว่าใครพลาดครับดอกแรกเลยคือลินเดเลิฟครับปัญหาเดิมๆครับจุดอ่อนของลินเดเลิฟคืออะไรครับใครรู้บ้างคอมเมนต์มาหน่อย ลูกโหม่งถูกต้องครับ <laughs> มีจุดอ่อนเรื่องการเล่นลูกกลางอากาศ แล้วก็วานบิซาก้านะฮะโดนโยกหลอกนะครับให้ชอกช้ำโยกระกรรมให้ช้ำกว่า ยังไม่ได้เล่นฟีฟ่าออนไลน์3โอ้โหคิดถึงที่พายเลย โดนยิงลอดดากนะครับ เข้าไปนะฮะแบบว่า <laughs> วันนี้นี่ Happy Birthday ดาบิดเดเคีย Happy Birthday to you Happy Birthday to you เดเคียบอกเล่นกูแล้ว วันนี้บูโน่เป็นทุกอย่างนะครับยกเว้นโกอ่ะคือถ้าบูโน่ลงไปเล่นเป็นโกได้ก็เล่นแล้วอ่ะ เป็นทั้งกองหลัง เป็นทั้งแบ็คเป็นทั้งกองกลางตัวรับ เป็นทั้ง box to box เป็นทั้งกองกลางตัวรุก เป็นทั้งปีกซ้าย เป็นทั้งปีกขวา เป็นทั้งกองหน้า เป็นทั้งคนจ่าย เป็นทั้งคนยิง เอาง่ายมึงเล่นทุกอย่างเลย สม่ำเสมอได้แล้ว ขอตรงนี้แหละ ผมเข้าใจคนที่เอาโอเล่นะ ไอ้เรื่องชงเรื่องแชมป์เนี่ย ผมว่าไม่เกี่ยวหรอก ที่เขาบ่นกันเนี่ยคือเรื่องความสม่ำเสมอ ทรงบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยผมก็เชื่อว่าถ้าคุณไม่มีอคติ คุณก็คงจะรู้แหละว่าทรงบอลแมนยูจริงๆคืออะไร คือการเล่นบอลชิ่งบอลต่อเท้านะครับ แต่ว่ามิติในการเข้าทำเนี่ยมันไม่ได้หลากหลาย เพราะว่ามันมีแต่ฝั่งซ้าย เวลาเจอทีมรับลึกๆเนี่ยแม่งตื้อแม่งคิดอะไรไม่ออก ถ้าโดนปิดที่บูโน่ก็คือจบ อันนี้ก็เป็นงานของโค้ช ที่ต้องไปแก้ว่าจะทำยังไงล่ะไอ้ปัญหาเรื่องฝั่งซ้ายเนี่ยทำยังไงให้อยู่รอดจนจบซีซั่น ก็เป็นงานของโค้ชอีกแต่คุณก็ต้องเห็นใจเขาด้วยว่าสุดท้ายเราก็ไม่ได้ปีกขวาอาจจะซานโชที่แม่งแพงเกินเดมเบเล่ที่แบบยืมตัวไม่ได้แกเรตเบลที่ไปอยู่สเปอร์อะไรเงี้ยก็ต้องเห็นใจคือมันก็ต้องครึ่งครึ่งอ่ะคุณเราเวลาเราวิจารณ์อะไรต่างๆนะเราต้องมองในมุมของแฟนบอลแล้วก็มองในมุมโค้ชนะผมจะทำงานอย่างนี้ตลอดนะครับ ไอคลิปที่แล้วเหมือนกัน ไอหลังเกมอิสตันบูลอ่ะคนแม่งมาด่าผม ArmMear ทำไมไม่ไปฟังช่องนู้นทำไมไม่ไปฟังช่องนี้ที่เขาพูดเรื่องปีกขวาแล้วผมถามผมจะไปฟังเขาทำไมครับแม่งนานาจิตตังคนเราแม่งคิดไม่เหมือนกันแต่เวลาผมวิจารณ์นะผมวิจารณ์อยู่กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงหน้า ผมไม่สามารถที่จะไปรู้เรื่อง อะไรในสโมสรลึกๆอะไรขนาดนั้นได้หรอกผมก็ดูรู้เท่าพวกคุณนี่แหละผมก็มองเป็นเกมๆไป ไอ้อย่างวันเนี้ย เหมือนเดิมครับแม่งเราขึ้นฝั่งซ้าย แต่มันโชคดีตรงที่เอเวอร์ตันเนี่ยเขาไม่ได้ เล่นเกมรับแบบ full ไงเขาเป็นเจ้าบ้านเขาก็ต้องเปิดเกมมาแลกกับเราถูกป่ะเปอร์เซ็นต์การครองบอลอ่ะ 48% ของแมนยูให้2แมนยูครองบอลเยอะกว่าด้วยนะ กลับมาที่เรื่องของบูโน่นะครับบูโน่ทำทุกอย่างจริงครับ วิ่งเยอะมากจบครึ่งแรกรู้ป่ะวิ่งกี่กิโล6กิโล ยังไงผมก็ยังมองว่ากัปตันที่แท้จริงของแมนยูไนเต็ดคือบรูโน่ แม็กควายเหมือนแค่เอาปลอกแขนกัปตันทีมไปใส่เฉยยังไงซับ ถ้าอยากประสบความสำเร็จนะ นอกจากเรื่องความสม่ำเสมอ นอกจากเรื่องการซื้อตัวผู้เล่นจุดอ่อนเราเข้ามาเติมนะครับในเรื่องของ squad depth ฝั่งขวาผมก็พูดเห็นป่ะไอตอนชนะผมก็พูดไอเรื่องปีกขวาเนี่ย อีกเรื่องหนึ่งนะครับคือซื้อนักเตะที่มี character เป็นผู้ชนะแบบบูโน่มาขึ้นมาฝั่งซ้ายดีครับมีการ cross เข้าไปครับลุคชอนะฮะ แล้วคุณลองคิดดูถ้าเกิดวานบิซาก้า cross บอลได้เหมือนลุคชอ cross บอลได้เหมือนอเล็กเตเลสอะไรเงี้ย จะดีมากเลยนะเราจะแบบหลากหลายอ่ะ เปิดมาแล้วให้บูโน่หม่งเข้าไปครับแมนยูเต็ดตีเสมอ 1-1 แมนยูเต็ดมาได้ประตูขึ้นนำ 2-1 ครับ ขึ้นนำฝั่งซ้ายอีกแล้วครับมึงก็ขึ้นอยู่ฝั่งเดียวอ่ะเพราะมาต้าหุบเข้ากลางอยู่แล้วลงแทนกรีนวูดนะครับที่วันนี้หายไป ส่วนแดเนียลเจมไม่ต้องพูดถึงครับเจมยังไงก็เห็นอยู่แล้วว่าตอนนี้โอเล่คงไม่ไว้วางใจแล้วแหละ แหมถ้าแบบสมมติแพ้นี่ บินได้เลยนะโอเล่เนี่ยโอ้ตอนผมอยู่ live score นี่ผมนึกว่าเว้ยวันนี้ลูกรักกูยิงเว้ย เฮ้ยมาหน่อยเว้ย ลูกรักยิง วันไหนที่แบบแรดฟอร์ดยิงนี่คนดูทะลุแน่นอนนะฮะช่อง ArmMear เนี่ยเฮ้ยว้าวเว้ยแรดนาโดไอ้ลูกรัก ArmMear มาแล้วที่ไหนได้ครับแม่งโอ้โหแม่งหม่งไม่โดนหม่งไม่โดนนะฮะลูกนั้นสรุปเป็นบูโน่เนี่ยเปิดนะครับแล้วก็เอ้ยแต่ว่าผมขอแก้ตัวให้แรดฟอร์ดนิดนึงแล้วกันนะใครจะหาว่าอวยก็ รู้อยู่แล้วว่าช่องนี้เป็นลัทธิอะไรนะครับเห็นไหมเบอร์10เนี่ยเต็มเลยด้านหลังเนี่ยนะ การที่แรดฟอร์ดหม่งไม่โดนเนี่ยมีข้อดีอย่างแรกเลยคือ ถ้าหม่งโดนอาจจะหม่งออก อย่างที่ 2 ถ้าหม่งโดนอาจจะโดนเซฟ อย่างที่ 3ทำให้พิกฟอร์ดสับสน เฮ้ยไอ้เหี้ย ตกลงมันจะหม่งไปทางซ้ายหรือทางขวากูวะก็ไม่โดนอะไรครับบอลชนเสาเข้าไปนะฮะ ก็เป็น2ประตูของบรูโน่และที่สำคัญนะครับ อันนี้ดีมากเลยครับ เหมือนบรูโน่ให้สัมภาษณ์หลังจากจบเกมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องที่เขาเป็นคนยิงประตูได้นะฮะเขาบอกว่าเขาไม่ได้สนใจนะครับว่ามาคัสแรดฟอร์ดหรือว่าจะเป็นเขาบรูโน่แฟร์นันเดสยิง เขาไม่สนใจเลยครับ รวมถึงโอกาสการทำแฮตทริกด้วยครับ ที่มีโอกาสที่จะยิงเองอ่ะถ้าเป็นแรดฟอร์ดอาจจะยิง ถ้าเป็นมาซิยาอาจจะยิงบรูโน่บอกว่าไม่แคร์ครับ I don't care ผมสนแค่ว่าอะไร ทีมผมชนะ โอ้โห นี่แหละกัปตันทีมครับ จริง ไอตอนโดน 1-1 คือดูหน้าดิ ถ้าคุณเห็นเพื่อนคุณแบบทำสีหน้าแบบเหยเกแบบโอ้กูทุกอย่างกูจบแล้วไอ้เหี้ยแม่งไปไว้พวกเราเล่น รับตังค์ไปวันๆเว้ย เนี่ยบรูโน่รู้ไง ถึงความหมายในการใส่เสื้อแมนยูเนี่ยมันต้องมีคนแบบนี้ในห้องแต่งตัวเยอะๆ แม่งสมัยไอปีที่แล้ว หันซ้ายไปเจอลินการ์ดเต้นเลย <laughs> ฮ่าบีนบีนบีน หันขวามาเจอไอเปเรล่าสับขาหลอกอยู่กับที่เลย อะไรเงี้ยมันไม่ได้นะครับ ต้องมีคนอย่างบรูโน่เยอะๆในทีมอ่ะ ไปหาซื้อมาครับ นักเตะแบบบรูโน่อ่ะ ลูกยิง 2-1 นี่คือมันทำให้โมเมนตัมเกมกลับมาเลยนะครับ หลังจากนั้นครึ่งหลังมาครับท่านผู้ชมฮะ เกมค่อนข้างที่จะเปิดนะครับ ผู้ตัดสินต้องบอกเลยว่าก็มีทั้งจังหวะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ผลประโยชน์ มีจังหวะที่เอเวอร์ตันได้ผลประโยชน์ คุณย้อนกลับไปฟังเกมเจออาร์เซนอลผมไม่สองมาตรฐานอยู่แล้วครับ ไอ้วันนั้นผมบอกว่าอะไรบ้าง คนในช่องผมมาบ่นกันเต็มเลย ArmMear ทำไม ArmMear ถึงไปเข้าข้างอาร์เซนอลล่ะ เราควรที่จะได้ประโยชน์นะ กาเบรียลใช่ป่ะ ถ้าเป็นกาเบรียลถ้าเกิดใช้กาเบรียลกด 6 มาหน่อย ที่เกือบโดนเหลืองแดงอ่ะ อาร์เซนอลควรจะได้ใบแดงสิจังหวะนั้นอ่ะเขาทำฟาวล์อ่ะเข้าแรงอ่ะ เหมือนกันครับ ฟุตบอลแม่งเป็นอย่างนี้แหละ คุณไม่สามารถที่จะไปพูดถึงจังหวะที่มันผ่านมาแล้วครับ มันอยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการ คุณต้องไปบ่นกรรมการสิครับ ว่าทำไมถึงไม่แจกใบเหลืองแดงให้บรูโน่ ไม่ใช่คุณมาแขวะแมนยู ฟุตบอลแม่งเป็นอย่างนี้แหละ มันก็มีจังหวะที่คุณได้ประโยชน์ จังหวะที่คุณเสียประโยชน์ นี่ขนาดมี VAR นะ แต่ต่อให้คุณมี VAR สุดท้ายแล้วมนุษย์ก็เป็นคนตัดสินอยู่ดีครับ ว่าควรจะให้ฟาวล์หรือเปล่า เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปพูดถึงครับ แม่งแบบ เอามาเป็นโอ้ยบรูโน่ควรจะโดนใบเหลืองแดงก็มันไม่โดนอ่ะ หรือจะทำให้ผมทำไงอ่ะ ให้ผมย้อนเวลาเหรอ เฮ้ยโดเรมอน เอาประตูไอ้นี่มาดิ ประตูที่แบบ ข้ามเวลาไอ้ time machine time machine ไม่ใช่ประตูไปไหนก็ได้ไอ้ time machine น่ะเดี๋ยวกูนั่ง time machine ไปย้อนกลับไปให้ใบเหลืองแดงบรูโน่ แต่ถามว่าบรูโน่ต้องเซฟตัวเองไหมบรูโน่ต้องเซฟตัวเองครับ เพราะถ้าเกิด ทีมเหลือ10คนครับซวยครับ วันนี้ถ้าเป็นดราก้อนบอลนะภาคซูเปอร์คือร่างแบบอัตนิยมอ่ะ ครึ่งแรกวิ่ง6กิโลนะครับ ถ้านับแบบบัญญัติไตรยางรวมกันนะฮะ วิ่งผมว่าน่าจะ12กิโลได้มั้งโอ้โห คือทำหมดทุกอย่างจริงอ่ะเป็นดีลที่คุ้มที่สุดแล้วตั้งแต่หมดป่าเฟอร์กี้ที่ซื้อโรบินฟานเพอร์ซี่มาผมยังไม่เคยเห็นนักเตะคนไหนที่มี Impact กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขนาดบรูโน่แฟร์นันเดสมาก่อนเลยครับถัดจากฟานเพอร์ซี่ที่เราซื้อมาแล้วเราได้แชมป์สมัยที่ 20แมนยูไนเต็ดต้องไปแก้ปัญหานะครับ ในเรื่องของความสม่ำเสมอ ในเมื่อโอเคคุณรู้กันอยู่แล้วว่าแมนยูไนเต็ดเล่นแผนไหนมีปัญหาอะไร จะทำยังไงล่ะให้ทีมชนะ ผมไม่ได้สนใจหรอกว่าแบบจะเล่นดีเล่นไม่ดี ผมสนใจแค่ผลชนะ แม่งอาจจะมีวันที่ห่วยแตกบ้างแต่ขอแค่คุณชนะครับคุณชนะไปเรื่อยๆเดี๋ยวคุณก็ได้แชมป์ครับเดี๋ยวคุณก็มี trophy เวลาผมไปเจอคลิปพวกประมาณว่าหมูหกอะไรเงี้ยคราวนี้ fail คราวนี้แปลออกผมถามหน่อยใครแม่งไม่เคยพลาดบ้างวะ อยู่ที่ว่าจะพลาดเยอะพลาดน้อยอ่ะใครไม่เคยพลาดบ้างครับ โรนัลโดก็เคยหมูหกครับ กองหน้าที่คมๆแบบฟานิเตอร์ร้อยก็เคยหมูหกครับขนาดเก่งในกรอบนะเคยหมดทุกคนครับ อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกเสพคอนเทนต์แบบไหนอันนี้ต้องชมบูโน่นะครับดึงให้ กองหลังของเอเวอร์ตันเนี่ยเข้ามาหาตัวเขา2คนแล้วก็เลือกจ่ายให้กับคาวนี่ครับตอนแรกผมก็คิดว่าคง คาวนี่คงแบบบูโน่คงยิงเองแหละ นะฮะลองไปดูท่าทางคาวนี่ตอนวิ่งดิก่อนที่จะมายิงเข้าอ่ะก็คงแบบเอาเฮ้ยมันเลือกจ่ายให้กูอ่ะ <laughs> แล้วก็แปเข้าไปนะครับถ้าเป็นแรดฟอร์ดเป็นมาซิยาเป็นกรีนวูดอาจจะเลือกยิงแต่ว่าบูโน่ แฮตทริกไม่สนใจครับสนใจแต่ทีมชนะนะฮะแล้วก็นี่คือประตูแรกของคาวนี่ทั้งคนที่เซฟโอเล่ทั้งคนที่โอเล่เอาอะผมเข้าใจในมุมมองของคนที่เซฟเขาคงอารมณ์ประมาณว่าอะถ้าเกิดเอาคนอื่นเข้ามา ก็คงไม่แตกต่างอันนี้เห็นด้วยครับส่วนคนที่เอาเขาต้องการความสม่ำเสมอ อันนี้แบบกลางๆสุดนะเขาต้องการความสม่ำเสมอครับ โอเล่เนี่ยยังขาดเรื่องความสม่ำเสมอยังขาดเรื่องของทีเด็ดทีขาดแต่คุณไม่มีทางที่จะแช่งทีมไม่แพ้ได้หรอกอย่าไปแช่งทีมไม่แพ้เลยเผลอๆแพ้ใช่ป่ะไม่ปลดด้วย พอทีนี้พอไม่ปลดปุ๊บถามว่าใครหัวร้อนคุณนะหัวร้อนจริงๆไอ้เหี้ยไอ้กูสาแช่งให้แมนยูแพ้จะได้ปลดโค้ช แล้วเป็นไงครับ สรุปไม่ปลดอะไรเงี้ยคุณรับมันได้จริงเหรอผมอะไม่ว่าจะแบบโค้ชจะห่วยโค้ชจะกากหรืออะไรก็ตามแต่ผมไม่มีทางแช่งให้ทีมแพ้นะเข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยครับขอคนละ1ไลค์นะครับดาบิดเดเคียวันนี้ผมให้6ครับผมแฮร์รี่แม็กควายวันนี้ให้7ครับวิกเตอร์ลินเดเลิฟให้6ครับ ลูกชออยู่67นาทีให้6ครับวานบิซาก้าให้6ครับผม สกอตแม็กโทมิเนกับเฟร็ด ให้7ทั้งคู่เลยนะครับบรูโน่แฟร์นันเดสให้10ครับ พิมพ์18มารัวๆครับให้10คะแนนนะฮะเป็นทุกอย่างจริงๆเลยนะฮะตอนแรกว่าจะหักคะแนนไปนิดนึงเรื่องโดนใบเหลืองนะครับแล้วก็เสี่ยงที่จะทำให้ทีมเหลือ10คนแต่แบบผมดูจาก ดูจากภาษากายอ่ะช่องเรานี่ภาษากายต้องสำคัญครับผมชอบนักเตะที่มีอารมณ์ร่วมกับเกมเยอะๆให้10ครับมันไม่ได้จริงๆนะฮวนมาใต้ 5.5 ครับผม มาคันแรดฟอร์ดให้5ครับ มาซิยาให้5ครับตวนเซเบ้ ให้6ครับผมเอ้ยให้5ดีกว่า ลงมานาทีที่67ให้5พอครับพอปอกบา เวลาน้อยไปหน่อยครับให้ 4.5 แล้วกัน คราวนี้ให้6ครับผมคะแนนเพิ่มมาจากยิงประตูได้นะฮะ ผมก็ยังมองว่าถ้าในระยะยาวมาซิยาไม่ใช่ตัวเลือกในระยะยาวแน่ๆผมค่อนข้างเชื่อแบบนั้นนะเหมือนป็อกบาอารมณ์เหมือนกันเลยการเล่นของมาซิยาวต้องพัฒนา skill ในตอนที่มีบอลมากกว่านี้ผมเห็นได้คือเขาได้บอลเสร็จปุ๊บเขาพิงแล้วเขาก็ ดูขาดเกินๆอ่ะแล้วก็ไม่มีทีเด็ดในเรื่องของลูกกาอากาศเฮ้ยกองหน้าคุณต้องเล่นลูกกาอากาศได้นะเว้ยเอเวอร์ตันพลาดครับที่ไม่ยอมเล่น pass the bus ใส่เรา แต่ก็เข้าใจได้ว่าตัวรุกริมเส้นเนี่ยไม่ใช่ตัวที่วิ่งเร็วครับฮาเมสไม่ใช่คนที่วิ่งเร็วขนาดนั้น การขาริชาลิสันไปนะครับมันทำให้ บอลจ่ายของเขาอ่ะที่ยอดเยี่ยมในด้านริมเส้นเนี่ยมันไปไม่ถึงคาเวิร์ดเลวินครับ ในขณะที่ตรงกลางต้องชมนะครับเฟสกับแม็กโทมิเนช่วยกันเล่นดีแล้วก็บรูโน่ที่วันนี้บรูโน่เหมือนเล่น 4-5 ตำแหน่งครับลงไปช่วยด้วยพลังงานทั้งหมดที่มี มันทำให้เราชนะถ้าคุณอยากจะชนะคุณต้องวิ่งเยอะกว่าเขาซึ่งวันนี้นักเตะเราวิ่งเยอะกว่าเขาแต่วันที่เจออิสตันบูลอ่ะ ที่เราแพ้เขาอ่ะเพราะว่า อย่างแรกเลยคือเราหลุดตำแหน่งเราพลาดแบบอบต.เราพลาดแบบเด็กประถมอาจจะด่าอะไรก็แล้วแต่นะฮะเพราะมันพลาดจริงๆนะครับเราก็พูดแบบตรงๆเราวิ่งเยอะกว่าเขา เหรอ <laughs> เราครองบอลเยอะแต่เราอาจจะวิ่งเท่าเขาก็ได้นะเพราะเขายืนเฉยๆในขณะที่เราได้บอลเราก็ยืนกันเฉยๆครับ เราจะไปชนะได้ไงครับแต่วันนี้ที่เราชนะเพราะเราวิ่งเยอะกว่าเขา เพราะฉะนั้นสม่ำเสมอได้แล้วครับโอเล่กุน่าโซชาครับผมเบื่อลูปครับ ผมไม่ได้ save โอเล่นะฮะไม่ได้ไล่ด้วยครับผมกลางๆครับยังไงก็ได้ครับผมเปิดรับความคิดเห็นต่างครับ เวลาหลังจบไลฟ์ใครจะมาไล่โอเล่ใครจะมา save อะไรเงี้ยผมแล้วแต่มันเป็นความเห็นคุณโซชายืนสั่งทั้งเกมเลยครับผมอันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับมันก็มีทั้งเรื่องที่ผมชอบแล้วก็เรื่องที่ผมไม่ชอบไอ้อันเนี้ยดีนะที่แบบยืนทั้งเกมอ่ะคุณลองนั่งเดี๋ย <laughs> ถ้านั่งแล้วทีมชนะไม่มีประเด็นจริงๆแต่พอเวลานั่งแล้วทีมแพ้ปุ๊บมีประเด็นทันทีเล่น iPad ดู Netflix บ้าง แต่วันนี้ยืนก็ดีแล้วครับยืนไม่เถอะถ้ามันยืนแล้วทีมชนะยืนไป เอางี้อยากให้แมนยูเต็ดเป็นแชมป์ทำยังไง ล่ะ บอกเอ็ดวูดเวิร์ด มึงจ้างปอเชติโน่อ่ะมานั่งข้างสนามเลย มึงจ้างปอเชติโน่มานั่งข้างมึงเลย รับรองครับ นักเตะแมนยูวิ่งกันตาลีตาเหลือก โอเล่บอกกูไม่นั่งแล้วปอเชติโน่อยู่อัศจรรย์อดีกูยืนมาดิเก้าอี้กูล้อแล้ว นักเตะแม่งวิ่งกันแบบเฮ้ยโอเล่โดนปลดแล้ววิ่งเห็นไหมเอ้าก็คุณบอกว่า โอเล่กุนาโซชาจะเก่งตอนโดนปลดเดกูจ้างมาเลยโปเชติโน่นั่ง จ้างซี <laughs> ไม่ต้องซีดานจ้างอาเลกีมาก็ได้ แชมป์แน่นอนนะทำสถานการณ์ให้ แม่งจะโดนปลดอยู่ตลอดเวลา คอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างเหมือนเดิมว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเกมในเกมนี้นะฮะดูไลฟ์จบแล้วไปคอมเมนต์ได้เลยนะฮะว่าสะใจมากเลยครับบรูโน่คือทุกอย่างครับก็ยังไม่พอใจกับโอเล่อยู่ดีครับรู้สึกว่าเป็นบรูโน่ยูไนเต็ดอะไรพวกเนี้ยจะคอมเมนต์จะเอาจะเซฟเต็มที่ครับผมเปิดรับทุกคนนะฮะมันเป็นสิทธิ์ของพวกคุณนะนานาจิตตังนะครับผมนะก่อนลาจากกันไปนะฮะ <laughs> ไม่ใช่อันนี้ดีกว่าลืม รอไปอีกแล้วครับท่าน ไหนใครจะไล่น้าเหรอ น้าไม่ออกโว้ย <laughs>